เราจะชื่นชมยินดีกับบทเพลงนี้ด้วยกันนะคะ เราสุดจะยินดีนะคะ เป็นเพลงที่เรา dance ได้นะคะ dance ได้นะคะ เราจะ dance ด้วยกันนะคะ ค่ะ ปล่อย step มาเลยค่ะ ตามสบายเลยนะคะ ไป เรา เรารอดจากคนไทยทั่วโลกา เรา เราโยกได้ไหมคะ เรายินดีจริงๆนะคะวันคริสต์มาสนี้นะคะ ไปด้วยกันค่ะ เรา รอดจากคนไทยทั่วโลกาเราจะยินดี เรา เรารอดจากคนไทยทั่วโลกาเรารอดจาก เรารอดจากคนไทยทั่วโลกา ให้เราปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอเชิญนักร้องนั่งค่ะอุ้ยหน้าตาเบิกบานน่ารักมากเลยนะคะยิ้มแย้มแจ่มใส เราจะเห็นบางท่านเราไม่ต้องดูใบหน้าเลยนะคะทุกคนดูอายุเท่ากันหมดเลยนะคะอายุ 18 19 นะคะพอเต้นไปแล้วนะคะขอบคุณพระเยซูที่ทำให้เรามีใบหน้าที่เบิกบานนะคะเราขอบคุณพระองค์จริงๆเราจะร้องเพลงนี้อีกหนึ่งเพลงด้วยกันนะคะเป็นเวลาที่พระคริสต์ได้ประสูติจริงๆเมื่อ วงแรกได้บอกเราแล้วว่าพระองค์มายังไงพระองค์มาตอนไหนพระองค์มาแบบไหน นะคะแล้วก็เพลงนี้จะเป็นบทเพลงที่เราจะ ร้องเพื่อนมัสการพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเราจะร้องเป็นภาษาไทยนะคะแต่จะมีแขกรับเชิญของเรานะคะที่จะมาร้องเป็นภาษาอังกฤษให้เราฟังด้วยนะคะ คืนวันนั้น เป็นคืนสำคัญทั่วโลกาที่เป็นเวลา ที่พระคริสต์ได้ประสูติ นานมานานนา ทั่วโลกต้องถูกยุคทางเป็นวิโยคโศกสัน ทุกคืนวัน ไม่เว้นวาง พระคริสต์จึงได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อทรงปราณี ความบาปของปวงประชา ข้า ขอบูชา วันทา ถวายพระเย ซู วันนั้น ทรง เสด็จลงมา เพื่อ หนทาง สว่าง ให้แก่ประชา แสงสว่าง พระคริสต์ทรงให้เหตุผล ทางในโลกกว้างแต่มีบาปคือปัญหา เดินตามสว่าง เป็นทางพระเจ้าพระทาน ให้เราอยากได้ พระเจ้า รักกันลา พระคริสต์เป็นเจ้า ชาวโลกได้พ้นจากความบาปเพราะว่าพระเจ้าทรงถวายพระชนม์เพื่อเรา ขอบูชา วันทา ถวายพระเย ซู เรายกเสียงของเราขึ้นนมัสการพระเยซูด้วยกันนะคะ